ช่วงตีท้ายครัว
โอ้
นี่
มันเยอะ
พลังพร้อมพลังพร้อม
ใช่เธออาหารที่นี่นี่แบบใครจัดรู้ไหม
ใครฮะ
สามีคุณคุณยุ้ย
อ๋อเหรอลูกเขยพ่อเหรอฮะ
ไม่ใช่คุณยุ้ย
ค่ะ จริงเหรอพี่ยุ้ยไม่ทำไม่เป็นเลย
เคยเคยพยายามจะทำแล้วเขาหัดให้แต่ตอนหลังก็รู้สึกว่ามันเสียเวลา
เออดีเนี่ยเขาเรียกว่าหัวหน้าครอบครัว
ที่เสียเวลาไม่ใช่หรอกเสียเวลาต้องทำใหม่ไง
อ๋อ
ทอดทอดไข่เจียวก็ไหม้ พูดเล่น
สรุปแล้วคือคุณโด่งมักจะเป็นพ่อบ้าน
พ่อครัวประจำบ้าน
เลี้ยงลูกคุณโด่ง หลัก
โอ้ทุกอย่างหมด
ทุกอย่าง
บ้านเนี้ยประหยัดเพราะเขานะ
จริงเหรอคะ
ยังไงพ่อ
ยามไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องจ้างมา
เพราะว่า
เขาเป็นยามเอง
ดูแลดูแลเรื่อง
ยามตีหนึ่ง
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหเอาดิเอาข้าวมาให้
พ่อตากำลังสรรเสริญอยู่
กำลังสรรเสริญพอดีเลย
หมดหมดหรือยังอาหาร
ต้องต้องรีบเข้ามาก่อนเลยผมว่าตาแฉ
หมดหรือยัง
ยังครับเดี๋ยวนี้ผมเอาข้าวให้ก่อน
อ๋อเอาข้าว
ยังมีอีกยังมีกับข้าว
อย่างนั้นรีบไปเลยไปช่วยพี่
เอาเดี๋ยวไปช่วย
จริงเหรอคุณไปทำ
เดี๋ยวไปช่วยเออเดี๋ยวไปช่วยเขา
ได้ครับไปไป
โอเค
ขอนั่งก่อนนะพ่อเนาะ
ได้ได้ได้
ได้ลูกเขยคนนี้พ่อบอกว่าทุกอย่างลงตัวสำหรับลูกสาวพ่อ
ลงตัวทุกอย่างหมดเลยหนึ่งไม่ต้องห่วง ลูกเขาแม้แต่ตัวเราแม้แต่ยุ้ยไม่ต้องห่วงอะไรเลยว่าจะมีขโมยขโจรมาอย่างบ้านเนี่ย
ยังไม่หยุดยังไม่หยุด
เราจะมียาม
ไม่ต้องห่วงเลย
พอชาวบ้านนอนแบบตีหนึ่งตีสองเราออกมาเข้าห้องน้ำตีสามเขาก็ยังไม่นอนนะเขาจะเปิดเพลงแล้วเพลงเขาเนี่ยใครฟังตามเขาประสาทกิน
เพราะ
เขาจะเปิดคาราบาวตุ้ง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 สักพักเราก็ฟังปั๊บทูลทองใจ
จริงเหรอ
สุรพลก็มี
สุรพลต้องปัดเจริญเดี๋ยวมันมาคาราบาวอีกแล้วตุ้งตุ้งตุ้ง แล้วไม่รู้มันอะไรของมันแน่
เนี่ยตาคนเนี้ย
แล้วอาหารการกินไม่ต้องห่วงตื่นเช้าเนี่ยพ่อครับไข่ลวกไหมเออดีดีดีลูกเขาจะทำของลูกสาวเขาของภรรยาเขาของเราเขาทำเรียบร้อยของเขาเนี่ยไม่ต้องห่วงเขามีถ้วยมาใบอะไรหมกหมกหมกไป และอาหารพอตกเย็นเขาจะทำอย่างเงี้ยวางเรียงหมดเลย
น่ารัก
ส่วนใครจะทานได้หรือทานไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องหนึ่ง
ไม่หมายถึงว่าเขาเขาจัดเตรียมหมดเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่
วางให้
และพอตื่นเช้านะอาหารนะมันอัศจรรย์อาหารหายหมด
เพราะ
เพราะเมื่อวานนี้เขาไม่มีใครทานเท่าไหร่แต่หายหมดแต่จะมีอาหารใหม่มาวางแล้วก็มองเอ๊ะมันก็ลักษณะคล้ายๆหมูเมื่อวาน เอ๊ะมันเหมือนมีไข่พะโล้เขาไปอะแดปมา
อ๋อเหรอ
จากไข่ลวกเป็นไข่พะโล้
จากเมื่อวานก็ทานไม่ได้อยู่แล้ว
ว่า
พอมันอะแดปแต่ยิ่งทานไม่ได้หนักเข้าไปอีก
เขยขี้เหนียวพอสมควรถูกต้องไหมฮะอาหารจะต้องเอามาให้เกิดประโยชน์
เขาเป็นคนประหยัดเขาเป็นคนประหยัด
เป็นคนคุ้มค่ากับอาหารมากจริง
ๆจริง
คุ้มค่ากับอาหารเท่านั้นยังไม่พอเวลาขึ้นรถ ไม่เคยเติมน้ำมันให้พ่อเติม
รถเนี่ยนะในบ้านจอดสองสามคัน
อันนี้เขาเรียกประหยัดเลยขี้งก
เราตื่นนอนมาปั๊บเช้าก็ไปส่งลูกแล้ว
เออเออ
อ่ายุ้ยก็ไปถ่ายละครพอเราตื่นมาปั๊บเห็นรถคันนี้จอดอยู่ ไอ้คันนี้ต้องน้ำมันหมดแน่
เพราะ
เพราะว่าถ้าคันไหนน้ำมันจะหมดเนี่ย
เขาจะมาจอดไว้
มันจะมาจอดไว้ แล้ว
เพื่อที่จะเอาไปเติม
พ่อต้อง พ่อพ่อออกไปพ่อต้องเติมเต็มทุกคันทุกวันทุกคันมันจะหลับเนี่ยแล้วคือความซวยก็อยู่กับพ่อเนี่ย
ฟังจากพ่อตาไปแล้ว ทีนี้มาลองฟังจากฝั่งลูกเขยดูบ้า
นี่เดี๋ยวผมจะบอกเลยนี่มันมีมันมีสาเหตุครับ
ง
คือสมัยก่อนเนี่ยผมเวลาออกไปหาเพื่อนๆเนี่ยก็จะใช้จ่ายเงินเยอะมาก
เออ
เยอะจนแบบว่าเออจนจนภรรยาเนี่ยเขาเขาขอว่าขอขอดูแลการเงินเราด้วยอะไรเงี้ยฮะ
อืม
แล้วก็ด้วยความที่แบบเป็นลูกผู้ชายนะก็อารมณ์แบบค้างด้วย เอาไปเลยบ้างเงี้ย
อืม
ก็ตั้งแต่นั้นมาก็คือไม่ได้ไม่มีสิทธิ์จับเงินตัวเอง
อ๋อ
หรือว่าอะไรเงี้ยฮะแต่ก็ดีเหมือนกันนะฮะก็ใช้เขาเขาให้เราใช้วันละสองร้อย
อยู่ในความควบคุม
ใช่
แล้วพอเหรอวันละสองร้อยวันละร้อย
ก็เนี่ยผมก็พยายามให้เขาดูว่าน้ำมันไม่ได้เติมเนี่ย มันจะพอไหม
ก็นี่ไงก็ใช้นี่ไงร้อยสองร้อยไงแล้วก็น้ำมันก็เป็นนี้ไง
ใช่ แล้วเวลาแบบว่าโอ้โหจะใช้อึดอัดอะเราไม่เคยแบบว่าเป็นเป็นคนอย่างนั้นเนี่ยแต่ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันทำให้เราแบบประหยัดแล้วก็คือผมเป็นคนคนบ้าซื้ออะจะซื้อของกินอะไรมาเก็บไว้ในบ้านคือขอให้อะไรก็ได้ขอให้มีมีกินอ่ะคือถ้าเมื่อไหร่ที่เราแบบไม่ไม่อดอยากผมคิดว่ามันมันมีแรงทำอะไรนะแต่ส่วนมากทำเสร็จก็ตัวเองก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่
ก่อนจะทำอะไรคือท้องต้องอิ่มถูก
ใช่
ย้อนไปอีกนิดนึงได้ไหมคะคุณพ่อตอนที่พี่โด่งมาขอพี่ยุ้ยอย่างเงี้ยตัดสินใจให้เลยไหมคะ
ก็ตอนนั้นก็เห็นเขาคบกันอยู่แล้ว
มันนานมาก
คบกันนานแต่จริง
แล้ว
ๆ คนที่มาขอน่ะ ไม่ใช่โด่งขอนะ
ใครคะ
ยุ้ยเดินมาบอกว่าพ่อขาโด่งมีเรื่องจะพูดกับพ่อ
อืมอืมอืม
แล้วก็บอกไม่บอกมันไม่ต้องพูดเรารู้มันจะมาขอลูกฉัน
ให้เลยอ่ะสิน
ก็บอกมันบอกว่า
เรียกสิน
ก็จะคุยกันอีกนานทำไมเล่ามันตั้งเจ็ดแปดปีสิบปีแล้ว
จะมีลูก
แต่งแต่งแต่งกันทีไปรำคาญก็ให้มันแต่ง
สินสอดล่ะคะพ่อให้เยอะไหม
สินสอดเหรอก็บอกไม่ต้องอะเย็นก็ซื้อโซดามาน้ำแข็งมาพอละ
แค่นั้นพอแล้วเพราะมันกลายเป็นคนในครอบครัวไปแล้ว
จริงๆก็คบกันมานานแล้วอะเนาะ
แต่เขาห่วงนะ ตอนพอ
มาแล้ว
มาแล้วนี่กับข้าวมาเพิ่มแล้ว
มันมาจุดไคลแม็กซ์
ไปทำอาหารมา
พูดพอพ่อพูดว่ากินไม่ได้
อ่ะคุณโด่งเชิญเลย
อย่างน้อยของทอดต้องกินได้
เขาทำอาหารแบบคล่องแคล่วจริงๆนะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทำคล่องมากแล้วเมื่อกี้ระหว่างทำทำไมเขาน้ำตาไหลก็ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
พ่อแม่พ่อคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ทำใช่ป่ะคะเอาเอาจริงพี่ยุ้ยเมื่อก่อนนี้เอาใช่เพราะทำงาน
คุณพ่อทำบ้าง
อืม
แม่ก็น้อยมาก
น้อยมากน้อยมากโหพี่โหน่งนี่มาเป็นจริง ๆอะฟังแล้วรู้สึกแบบ
สุดยอด
โหเข้ามาเติมเต็มชีวิตครอบครัวนี้เลยอะ
คือ สิบสอง ปีเนี่ยเขาจีบกันเนี่ย จีบจริงๆผมว่าไม่เกิน ห้า ปีอะ
อ่า
แต่เวลาที่เหลือคือพูดกันไม่รู้เรื่อง เวลาเขาพูดอะไรผมบางทีผมฟังไม่รู้เรื่องเขาพูดอะไรนะ ผมก็นั่งฟังพอเขาหัวเราะผมก็หัวเราะต่อมา
จริงพ่อน่ารักอ่ะ
ทั้งที่ที่ทั้งที่ก็ไม่รู้เขาพูดหัวเราะอะไร
แล้วพ่อหัวเราะทำไมอ่ะ
แต่เราเอาใจเขา
โอ้ เอาใจลูกเข
เออกลัวไม่หัวเราะเดี๋ยวมันโกรธ
ย
เดี๋ยวเสียใจ
อิ่มแล้วอ่ะ
อะ
โอ้อิ่มแล้วต้องประกาศ
ต้องประกาศสิยู
อิ่มแล้วนางต้องประกาศ
เหมือนคุณเหมือนคุณต้องการอะไรเพิ่มหรือเปล่าหรือยังไง
อิ่ม อิ่มแล้วมันก็อยากหาอะไรตบ
คุณอิ่มต้องประกาศ
ตบไงตบ
ตบ
จากคาวอ่ะ
อ๋อตบท้าย
ตบท้าย
อ๋อตบท้ายล้างปากล้าง
เออ
ดีอ่ะ
คอ
ล้างปาก
งี้งี้ดีดีดีเป็นความคิดที่ดีเตรียมมาเป็นคนมีความเตรียมพร้อมเดี๋ยวไปเอามาให้ พิธีกรที่ดีคุณต้องเตรียมพร้อมคุณเข้าใจไหม
พิธีกรที่ดีของฉันเล่นกับหลานอยู่เหรอ
ใช่ใช่
พิธีกรที่ดีของฉันไปไหนเนี่ยคนนี้
อ๋อ
เน่
เขา
เน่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 
เออ อันนี้ดีจริงแนะนำเลยนะฮะหลังอาหารมื้อหนักๆแบบนี้ต้องนมเปรี้ยวขวดนี้แหละอร่อยช่วยเรื่องระบบย่อยอาหารมีหลายรสหลายสูตรคุณดูจากสีเขียวก่อนนี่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 สีเขียว
เห็นปะล่ะ อันนี้อะไร
เป็นสูตรหญ้าหวาน
ย่าหวานอันนี้สำหรับคนที่รักสุขภาพนี่อันนี้เลยย่าหวาน
ฉันรู้ ของฉันต้องสีฟ้า
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
น้ำตาลน้อย
โอ้โห
อ๋อ นี่
หล่อนสวยมาก
สวยมากน้ำตาลน้อยใช่ค่ะ
หล่อนสวยไม่บรรยะบรรยังจริงๆอืม
อย่างคุณโอต้องอันสีฟ้าจริงๆตอนนี้
เออ
ใช่
เพราะหล่อนสวยมาก
เพราะว่าน้ำตาลน้อยสำหรับคุณโอ
อ่ะ
น้ำเอาน้ำตาลน้อยมาให้ฉันดูดสิ
อันน้ำตาลน้อยของคุณ
เออน้ำตาลน้อยเหมาะกับนางว่ะ
น้ำตาลน้อย
อ่ะน้ำตาลน้อยน้ำตาลน้อย
ยุ้ยเอาไหมคะพี่ยุ้ยน้ำตาลน้อย
ได้ค่ะ
น้ำตาลน้อย
อ่าน้ำตาลน้อยเอาใจหน่อยเอาใจหน่อยอ่า
แล้วสูตรสีแดงมันเด็ดยังไงคุณ
แล้ว พ่อย่าหวานให้พ่อย่าหวาน
นี่ไงของผมนี่ไงสีแดงนี่ผมชอบอันนี้อร่อยสดชื่นและมีประโยชน์สดชื่นจริงๆเออคุณอยากสดชื่นใช่ไหม
ขอเปลี่ยนเป็นสีแดงได้ไหม
แล้วพี่โด่งล่ะ
แล้วผมอ่ะ
คุณโอย่าหวาน
ไม่มีแล้วเหรอ
หญ้าหวานเลยนะ
พี่โด่งแกทิ้งพี่ฉัน
ทำไมต้องเลือกคนสุดท้ายทุกทีเลย
เออ
อันนี้คือมีประโยชน์ให้พี่
อ่ะผมเอาถาดแล้วถาดตีหัวเลย
เอาหลอดมาด้วยให้หลอดเขาด้วย
ฮะเอาหลอดไหม
เอาครับครับ
เอาหลอดด้วย
แกนี่ไม่ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยไม่ดูแลเลย
ดูแลดูแลอ่ะ
แล้วดูแลคนสุดท้ายเลยโถ
พ่อบ้านไงช่วงหน้าเราจะได้เจอหลานไหม
เจอหลานด้วย
เจอหลาน
เออได้คุยได้เจอ
เพราะว่าเออกรรชัยเขาเล่นกับหลานใช่ไหม
อืม
อ๋อเล่นกับหลาน
เหมือนเล่นกันกริบเลย
เออกรี๊ด ไม่มีเสียงเลยเนาะ
เออเล่นกันสนุกเลยตอนเนี้ย
เงียบจ้ะ
เออเงียบเชียว
แอบอยู่ในห้องแอบอยู่ในห้อง
อ่ะเดี๋ยวช่วงหน้าสักครู่ครับ
มีอีกคนไหมมี
ฮะ
มีอีกคน
เขาไม่มีแล้วต้องมีเองอะ
มันใช่ไหมก็ถามพ่อพ่อต้องบอกว่าพ่อต้องมีเอง
ปกติเขาเล่นละครนี่นะ ละครผมเล่นปุ๊บเขาไม่ให้ลูกดูเลยอย่าดูอย่าดูอย่าใช้สิฮะพอเขาดูปุ๊บขอเช็คละครลูกไปนั่งดูด้วยนั่งดู แล้วผมบอกอ้าวทำไมให้ลูกละครฉันจะต้องดูไง
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวี ดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวทุกเทปแน่นอนกดไลค์กดไลค์กดไลค์กด